ยังจ้า ยัง จ้ะ
อาทิตย์ที่แล้วนะฝนตกคนเยอะเยอะ เนาะ
มาอยู่ผสมของให้เขา
รถนี่เต็มหมดเลย
แต่ว่าข้าเจ้าไปซื้อมันบอก
พวกเขาบ่ได้มีคนขายดิ
บ่ได้ขาย
มันมีคนขายเนาะ
อาทิตย์ที่แล้วนะ ฝนตกได้คนเต็ม
ก็ค่อยมาฮันเจสัค่อยจะมามึงก็ซ่องมึงอยู่
ทำไม เห็นคนหลายบ่ล่ะ
ค่อยก็เห็นแล้วเห็นคนรถเต็ม
รถนี่เต็มพุ่น
อาจารย์จะได้เนาะ อาทิตย์ที่แล้วแต่ว่า
เพิ่นนี่บ่สบายกันเลย ผมก็เลยยกเลิก
คนไปกินอยู่พุ่นไหล นี่ที่แม่นมีโรงทานอยู่ทางนั้น เข้ามาโรงทานทางนั้นเคยคิดว่านะ
บ่คนก็เอากับเขาเนี่ยแต่คนมันหลายขวดมันของมันเต็มตัวเทิงก็เลยลงไปล่าง
อ๋อ
ไอ้คนที่มันเกิดมั่งไอ้พี่อย่างนั้นนะพี่ม่อง
โอ้มันมีวันเกิด อืม มีวันเกิด แต่ลิ่งงานโทรมาสอบถามมา
มันเป็นรถอย่างอะ รถอะไรรถทัวร์
บุญธรรม
ครับ
อันถามเจ้าว่า โรงทานเท่าใดเจ้ากับบ่ตอบ เบิกมา250
โอเค
ได้ปะ
เท่าใดก็ได้ครับสาธุ
เดี๋ยวสิเฮ็ดซอยตั้งหากอันนี้ของวัด
ครับเท่าใดก็ได้
บ่ก็อยากได้จำนวนยอดเพราะต้องเฮ็ดเรื่องเบิกหั้นนะ
อ๋อเอาละ
ก็เลยเดาเอา
แล้วแต่
ก็เลยเดาเอาว่ามันสิพอบ่หั้นนะ
เพิ่น พอ
บ่แม่นแล้วแต่เพิ่นก็เลยเฮ็ดว่าโอ้250พอบ่นะ
พอครับพอ
เท่าใดก็เท่านั้นล่ะ
ผมจะเฮ็ดไปเต็มที่ขออย่างเดียวคือหาคนซอยได้แห้งดี
มื้อนั้นก็สิไปอยู่นั่นแหละก็สิได้ซอย
มันนั่น
ไปซอยแนน
บ่บ่
มื้อไหนเขาเจ้าใครได้เอาเลย
ยิบเต็มถุงเต็มถุง
กูอยากได้ยิบเอาเองเลย
หยิบเอาเลย
นะเตรียมถุงเตรียมถุงกัน
อยากสิไปซอยแต่มันต้องเข้าไปข้างในแล้วหา
ฮะ
เดี๋ยวเบิ่ง
มาลูกมา
ครับ
คือบ่ว่าไอติมวัดอยู่หั่นว่า
โอ้ยเวลาไปติมวันเห็นใส่ มันไม่เห็นปันใดเลย คนน้อยกิน
มาดูขั้นตอนเตรียมแป้งนะครับ เตรียมแป้งปาท่องโก๋นะครับแป้งสาลีในผสม1 กิโลนะครับ แล้วก็แป้ง1 กิโลนะครับ ผงฟูนะครับ1 ช้อนโต๊ะนะครับ เบกกิ้งโซดานะครับครึ่งช้อนชานะครับ นี่คือขั้นตอนเตรียมนะครับ เราจะมาร่อนกันนะครับร่อนแป้งก่อน2รอบนะครับ คือขั้นตอนเตรียมนะครับ เตรียมแป้งนะครับ
But this game doesn't have
ร่อนแป้ง2รอบนะครับ
Level
นี่นะครับแป้งเมื่อเราเตรียมเรียบร้อยนะครับเราร่อน2รอบนะครับ
I'm not even a
แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ1ช้อนโต๊ะแล้วก็เบกกิ้งโซดานะครับครึ่งช้อนชาร่อนรวมกัน2รอบนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับคือขั้นตอนผสมเครื่องนะครับแล้วก็นวดนะครับ มาต่อนะครับขั้นตอนผสมเครื่องนะครับแป้ง1กิโลนะครับน้ำตาลทรายนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ2ช้อนนะครับ เกลือนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับเกลือนะครับเพิ่มได้ลดได้นะครับเกลือ1ช้อนโต๊ะนะครับ แอมโมเนียนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับแอมโมเนีย1ช้อนโต๊ะนะครับต่อแป้ง1กิโล ยีสต์นะครับนิดเดียวนะครับยีสต์นะครับ อันนี้ยีสต์นะครับนิดเดียวนะครับ น้ำมันพืชนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ ไข่ขาวนะครับ4ใบนะครับ150กรัมนะครับถ้าไข่ขาว4ใบไม่ถึง150กรัมนะครับเราต้องเพิ่มน้ำนะครับ น้ำนะครับ600กรัมนะครับอาจจะเพิ่มหรืออาจจะลดนะครับน้ำไม่ตายตัวนะครับ น้ำอุ่นนะครับ
Shut up. You
แล้วก็ใส่แป้งที่เราเตรียมมาไว้นะครับ
No, I like more than
ให้นวดแบบนี้นะครับ ต่อนะครับ มือจุ่มน้ำนะครับ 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 เราจะซาวแป้งเราต้องเอามือจุ่มน้ำนะครับ มาดูนะครับ ซาวแบบนี้นะครับ น้ำไม่ตายตัวนะครับ อาจจะไม่ถึง600นะครับ หรืออาจจะมากกว่า600นะครับ ก็แล้วแต่ว่าแป้งนะครับ แต่ละรอบมานะครับ แป้งอ่อนแป้งใหม่ให้เราทำแบบนี้นะครับ ซาวแบบนี้ซาวลึกๆนะครับให้เอามือซาวลงไปลึกๆนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ พอแป้งเริ่มเข้ากันนะครับ เราก็เร่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้แป้งติดมือติดกระมังนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ
เป็นตัวแล้วเป็นตัว
ดูนะครับดูแป้งนะครับ ครับ ไม่อ่อนไปกว่านี้นะครับ แล้วก็ไม่แข็งไปกว่านี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะพักแป้งประมาณ3ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ เราจะกลับแป้ง1ครั้งนะครับ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ เราจะกลับแป้ง1ครั้งนะครับ แล้วก็พักต่ออีก1ชั่วโมงครึ่งนะครับ เป็น3ชั่วโมงนะครับ เราจะหมักแป้ง3ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงครึ่งเราก็จะกลับแป้งนะครับ นี่นะครับ เราจะผ้าปิดอย่างนี้นะครับ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ เราจะมากลับแป้งนะครับ มาดูแป้งนะครับ เมื่อเราหมักครบเวลา1ชั่วโมงครึ่งนะครับ เราจะมากลับแป้งนะครับ มาดูนะครับนี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราจะมากลับแป้งนะครับ ก็มือจุ่มน้ำเหมือนเดิมนะครับ นี่ขั้นตอนกลับแป้งนะครับ นะครับ นี่นะครับ กลับเรียบร้อยนะครับ แป้งเราก็จะ ได้แบบนี้นะครับ ให้ได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะ หมักแป้งต่อนะครับ อีก1ชั่วโมงครึ่งนะครับหมักต่ออีก1ชั่วโมงครึ่งนะครับ โอเคนะครับ ครับ หมักต่ออีก1 ชั่วโมงครึ่ง มาดูนะครับ แป้งเมื่อเราหมักครบเวลานะครับ3 ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ หน้าตาจะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะทอดนะครับ เราก็ปูใส่ถาดหรือปูในกระดานนะครับ แล้วก็พักในถาดหรือในกระดานนะครับ อย่างน้อยนะครับ30 นาที 40 นาทีนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ทอดวันนี้นะครับ เราก็จะต้องเอาเข้าตู้เย็นนะครับ ถ้าเรายังไม่ทอดวันนี้นะครับ เมื่อแป้งหมักครบเวลาแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่ทอดเราจะต้องเข้าตู้เย็นนะครับ เราจะปล่อยไว้ข้างนอกไม่ได้นะครับ เพราะว่า แป้งเขาจะหมดอายุนะครับ ถ้าแป้งหมดอายุเมื่อไหร่นะครับ ทอดไม่ฟูนะครับ แป้งจะแข็งจะเหนียวอะไรประมาณนั้นนะครับ มาดูวิธีเก็บเข้าตู้เย็นนะครับ ทาด้วยน้ำมันนะครับ ถุงทาด้วยน้ำมันบางๆนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ติดนะครับ นะครับ นี่นะครับ ทาน้ำมันบางๆนะครับ นี้จะทอดพรุ่งนี้นะครับ ไม่ได้ทอดวันนี้นะครับ จะเอาเก็บใส่ตู้เย็นนะครับ ช่องธรรมดานะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เข้าตู้เย็นนะครับ
ยังจ้า ยัง จ้ะ
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฝนตกคนเยอะเยอะ เนาะ
มาอยู่ผสมหอยเขา
รถนี่เต็มหมดเลย
แต่ว่าข้าเจ้าไปซื้อมันบอก
บ่เฮาบ่ได้มีคนขายดิ
บ่ได้ขาย
บ่มีคนขายเนาะ
อาทิตย์ที่แล้วนะ ฝนตกได้คนเต็ม
ก็ค่อยมาฮันเด้ค่ะค่อยก็มาเบิ่งก็ซ่องมึงอยู่
อันนั้น เห็นคนหลายบ่ล่ะ
ค่อยก็เห็นนะแล้วเห็นคนรถเต็ม
รถนี่เต็มพุ่น
ไปตักจะได้เนาะ
อาทิตย์ที่แล้วแต่
เพิ่
คน
ว่า
นนี่บ่สบายกันเลย ผมก็เลยยกเลิก
คนไปกินอยู่พุ่นไหล อยู่ที่แม่นมีโรงทานอยู่ทางนั้น เขามาโรงทานทางนั้นเคยคิดว่านะ
บ่คนก็เอากับเขาเนี่ยแต่คนมันหลายโพดมันของมันเต็มตัวเทิงก็เลยลงไปล่าง
อ๋อ
ไอ้คนที่มันเกิดมั่งไอ้พี่อย่างนั้นน่ะพี่ม่อง
โอ้มันมีวันเกิด อืม มีวันเกิด เออรีบงานโทรมาสอบถามมา
มันเป็นรถอย่างอะ รถอะไรรถถั่ว
บุญธรรม
ครับ
อันถามเจ้าว่า โรงทานเท่าใดเจ้ากับบ่ตอบ เบิกมา250
โอเค
ได้ปะ
เท่าใดก็ได้ครับสาธุ
เดี๋ยวสิเฮ็ดซอยตั้งหากอันนี้ของวัด
ครับเท่าใดก็ได้
บ่ก็อยากได้จำนวนยอดเพราะต้องเฮ็ดเรื่องเบิกหั้นนะ
อ๋อเอาละ
ก็เลยเดาเอา
แล้วแต่
ก็เลยเดาเอาว่ามันสิพอบ่หั้นนะ
เพิ่น พอ
บ่แม่นแล้วแต่เพิ่นก็เลยเฮ็ดว่าโอ้250พอบ่เนาะ
พอครับพอ
เท่าใดก็เท่านั้น
ผมจะเฮ็ดไปเต็มที่ขออย่างเดียวคือหาคนซอยได้แห้งดี
มื้อนั้นก็สิไปอยู่นั่นแหละก็สิได้ซอย
มันนั่น
ไปซอยแน่
บ่เนาะ
มื้อไหนเขาเจ้าใครได้เอาเลย
ยิบเต็มถุงเต็มถุง
กูอยากได้ยิบเอาเองเลย
หยิบเอาเลย
นะเตรียมถุงเตรียมถุงกัน
อยากสิไปซอยแต่บ่ต้องเข้าไปข้างในแล้วนะ
ฮะ
เดี๋ยวเบิ่ง
มาลูกมา
ครับ
คือหัวไอ้ติ่งวัดอยู่หั่นว่า
เฮ้ยเวลาไปกินบัตรกินใส่ มันไม่เห็นปันใดเลย คนน้อยกิน